สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนเป็นช่วงที่ท่านนั้นยังค่อนข้างที่ใช้คำว่าเป็นช่วงที่ท่านยังคงเหนื่อยนะคะแต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งเครียดเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ความเหนื่อยของท่านนั้นจะมาพร้อมกับคำว่าโชคลาภและข่าวดีค่ะในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีตุลนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ถือว่า เป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยแต่ท่านจะมีข่าวดีๆมีการเงินก็ถือว่ารายรับเข้ามามากกว่าปกติฉะนั้นก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวดีๆก็ขออนุญาตเตือนก่อนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆห้ามใจร้อนเด็ดขาดจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาและจะทำอะไรก็ตามจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าได้ประมาทจะทำอะไรก็อย่าเร็วเกินไปคิดเร็วทำเร็วจะส่งผลเสียไม่มีผลดีกับท่านแน่นอน ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่องนะคะก่อนที่ท่านจะตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีข่าวดีเกิดขึ้นมีข่าวดีๆจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะแนะนำนะคะไม่ว่าท่านจะเข้าไปพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามก่อนที่ท่านจะเข้าไปพูดคุยขอให้ท่านนั้นเตรียมวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆนะคะซักซ้อมคำพูดเตรียมเอกสารประกอบคำพูดด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มความหนักแน่นให้กับคำพูดของตัวท่านเองนั่นเองค่ะและทำให้เต็มที่ไปเลยไม่ต้องวิตกกังวลใจขอเพียงท่านมีความมั่นใจในการพูดคุยรับรองว่าไม่มีอะไรที่ท่านทำไม่ได้ทุกเรื่องที่ท่านพูดคุยมักจะประสบความสำเร็จช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะสติปัญญาเปิดนะคะ เรียกได้ว่า มีไหวพริบในการใช้คำพูดส่งผลให้งานที่ท่านทำนั้นก็ออกมาดีด้วยเช่นเดียวกันยังคงมีปัญหานะคะ ปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่ก็จะเข้ามาแทนแต่ข้อดีก็คือว่าทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านจะแก้ไขสำเร็จด้วยตัวของท่านเองหรือไม่ก็บางเรื่องบางปัญหาท่านก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยมีข่าวดีจากการติดต่อ ประสานงานหรือยื่นเรื่องยื่นเอกสารหรือมีโชคลาภจากการเดินทาง ช่วงนี้บางท่านจะมีการเดินทางบ่อยและเป็นช่วงที่ท่านมีดวงได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะทำมานานแก้ไขกับปัญหาค่อนข้างที่จะเก่งโดดเด่นมากสำหรับการแก้ไขปัญหาท่านมีดวงจะได้แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นและท่านก็ทำได้ดีมีคนนั้น พูดถึงท่านในมุมที่ดีๆบางท่านจะมีชื่อเสียงจากการแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จ ท่านแล้วท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นจากการแก้ไขกับปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นงานยุ่งงานเยอะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาบางช่วงก็ต้องหยุดงานบางงานเพื่อหันไปทำงานอื่นที่เร่งด่วนกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ไว้ใจท่านมากขึ้นและมักจะใช้ไหว้วานให้ท่านทำงานบางอย่างให้ซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำคนนึกถึงนะคะมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเป็นไปได้นะคะขอให้ท่านพูดให้น้อยๆอยู่นิ่งๆมีงานก็ทำไปไม่ต้องสนใจคนรอบข้างนะคะไม่อยากต่อให้เป็นงานที่ท่านไม่อยากจะทำก็อดทนทำไปก่อนค่ะไม่ต้องบ่นอย่าบ่นอย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ทำงานตามหน้าที่ไม่ต้อง ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องออกความคิดเห็น อย่าทำตัวเด่นจนเกินไประวังจะเป็นภัยจะเป็นการนำภัยมาสู่ตัว และที่สำคัญท่านเองก็จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นด้วยนั่นเองค่ะตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าไม่ว่างานจะเข้ามามากเพียงใดก็ตามงานนั้นท่านจะถนัดหรือไม่ถนัดสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะที่ท่านนั้นจะทำไม่สำเร็จทำงานเก่งนะคะในช่วงระยะเวลานี้ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่าน ในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่า ไม่ว่างานนั้นนะคะ จะยากแค่ไหนก็ตาม เป็นช่วงที่ท่านจะทำสำเร็จและที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่บางคนจะคอยช่วยเหลือท่านจะมีคนคอยหนุนหลังท่านแต่ในขณะเดียวกันเวลานี้นะคะ จะมีคนคอยก่อกวนอาจจะ มีเสียงนกเสียงกามาพูดกระทบโสตประสาทพูดจาเสียดสียั่วยุอารมณ์หมิ่นประมาทนะคะโอ้โหเรียกได้ว่า คอยพูดให้ท่านนั้น หงุดหงิดโมโหไม่ต้องไปหวั่นไหวกับคำพูดที่ไม่ดี บุคคลเหล่านั้นเขากำลังอิจฉาท่านค่ะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าเขาผู้หลักผู้ใหญ่เองก็เมตตาเรียกใช้ท่านบ่อยกว่าเขา นะคะไม่ต้องไปสนใจแต่ก็อย่าได้ประมาทก็พอระวังเขาจะกลั่นแกล้ง โดยภาพรวมเหนื่อยนะคะในช่วงระยะเวลานี้แต่ในความเหนื่อยท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นขอเตือนอีกเรื่องหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านระมัดระวังคำพูดเสมอนะคะคิดก่อนที่ท่านจะพูดอะไรออกไปแนะนำให้ท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะทำให้เต็มที่เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จกับทุกๆเรื่องไม่มีอะไรหรอกค่ะที่ท่านจะทำไม่ได้ขอเพียงอย่างเดียว ทำให้เต็มที่และไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้นะคะท่านเก่งกว่าคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้ที่สำคัญ ท่านนั้นค่อนข้างที่จะความคิดลื่นไหลสติปัญญาดีนะคะคิดอะไรได้ไวส่งผลให้ทำงานได้ในที่สุดนั่นเองค่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะการเงินของชาวลัคนาและชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะท่านมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้อยู่ๆก็ได้มานะคะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่หรือได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนเข้ามาจ้างงานท่านนะคะท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา งานบริการต่างๆรับซ่อม service รับเหมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านจะเพิ่มขึ้นแต่ต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยทีเดียวและบางครั้งจะเจอกับลูกค้าที่ไม่ค่อยจะน่ารักยังไงก็ใจเย็นๆนะคะและท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าท่านใดที่ต้องบริการลูกค้าในช่วงระยะเวลานี้นะคะพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ค่ะถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจมากนักหรอกแต่ยิ้มแย้มไว้เพราะว่าบางครั้งลูกค้าเขาจะทำให้ท่านประทับใจในที่สุดใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยจะเข้าใจเคืองกันด้วยไม่ชอบละในสิ่งที่เขาพูดกับการกระทำแต่สุดท้ายแล้วกลับเป็นลูกค้าที่น่ารักนะคะการเงินยังคงเป็นเงินหมุนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลข้อดีท่านจะหมุนเงินได้คล่องและเมื่อใดก็ตามที่ท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอนะคะการเงินจะไม่มีคำว่าทางตันจะไม่มีคำว่าอับจนหนทางค่ะและท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านด้านการเงิน ทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของท่านกันบ้างฟังรายรับของท่านไปแล้วรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตร หลานจะเพิ่มขึ้นรายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวท่านเองก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่าใช้จ่ายในการเดินทางพบปะผู้คนออกงานสังคมจะเพิ่มมากขึ้นค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะมีมาเป็นระยะระยะยังไงก็ขอให้ท่านนั้นใช้จ่ายอย่างมีสตินะคะอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะรายจ่ายของท่านค่อนข้างสูงท่านมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านและ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะขี้หลงขี้ลืมนะคะ ให้ท่านใช้วิธีจดบันทึกอย่าใช้แค่ความทรงจำเพียงอย่างเดียว แต่ว่าโดยภาพรวมการเงินถือว่าหมุนเงินได้คล่องเลยทีเดียวนะคะ การเงินจะดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก แต่อยากให้ท่านใจเย็นๆก็พอเวลาที่ท่านอยู่กับคนรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัว ช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่ อารมณ์ค่อนข้างที่จะขึ้นไวมากนะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ บางอย่างก็ไม่ต้องไปถือสาหาความ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาภายในครอบครัวนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านเองอยากจะถูก ตัวท่านเองจะถูกชะตา อยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ในช่วงระยะเวลานี้เวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรักนะคะ ยังไงก็ ขอให้ท่านใจเย็นๆ ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นหากคู่ครองนะคะ ทำอะไรไม่ถูกใจ พูดไม่เข้าหู ทำอะไรไม่เข้าตา ก็อย่าได้ถือสาหาความปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจเครียดเปล่าๆนะคะ ข้อดีก็คือว่าทั้งคู่ทั้งท่านและคู่ครองของท่านจะเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ หากอีกฝ่ายมีปัญหา อีกฝ่ายก็จะสามารถช่วยเหลือได้ในบางเรื่องนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้จะทำอะไรก็ตามใจเย็นๆ ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ระวังเดินเตะนั่นชนนี่ ระวังมีดบาดน้ำร้อนลวกนะคะ ระมัดระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ปวดหัวบ่อย ระวังไมเกรนกำเริบ ระวังความดันกำเริบ ฉะนั้นดูแลสุขภาพไปด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งนั้นค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะ ขอให้ท่านคือผู้โชคดีนะ มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ทำกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ